สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกรรชัยเผยเรื่องที่รู้สึกผิดกับน้องมายูประสบความสำเร็จในฐานะพิธีกรข่าวอันดับต้นๆของประเทศถึงขั้นได้รับตำแหน่งเป็นผู้ทรงอิทธิพลของวงการบันเทิงไทยไปแล้วสำหรับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยแต่ก็เพราะว่าประสบความสำเร็จสุดๆนี่แหละครับทำให้เจ้าตัวต้องทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานตลอดทั้งวันจนแทบไม่มีเวลาให้ครอบครัวโดยเฉพาะลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องมายูที่พิธีกรดังยอมรับว่าตั้งแต่เล็กจนโตแทบไม่เคยไปส่งลูกไปโรงเรียนเลยยกหน้าที่นี้ให้ภรรยาอย่างเมปัทธิดาเป็นคนดูแลแบบเต็มๆโชคดีที่มายูเข้าใจแบ่งไม่ได้ทุกคนมีหน้าที่มายูก็มีหน้าที่เรียนแม่เขาก็เป็นคนดูแลไปรับไปส่งตัวผมก็มีหน้าที่ทำงานหาเงินแล้วก็พยายามช่วยเหลือสังคมทุกคนต้องจัดการหน้าที่ของตัวเองให้ได้มายูเป็นเด็กที่น่ารักตรงนี้คือเขาจะเข้าใจเราก็จะบอกว่าป๊าต้องทำงานนะป๊าอาจจะไม่ได้ไปรับมายูที่โรงเรียนเลยนะผมไม่เคยไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนเลยนะจนมายูอายุเจ็ดขวบนานๆทีจะไปรับสักครั้งหนึ่งเรารู้สึกแย่และเสียใจกับลูกนะกับการที่เราไม่มีเวลาให้เขาเลยแต่มันก็ต้องเป็นไปตามบริบทของชีวิตที่เราเลือกที่จะเป็นเราเลือกมาอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นคือณวันนี้เขาเข้าใจแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปเขาจะรู้สึกอะไรไหมถามว่าเราพยายามจะหาเวลาไหมก็อยากแต่มันไม่มีจะให้ทำยังไงตอนเช้าอยากจะไปส่งเขาก็ไม่ได้เพราะเราต้องทำงานกลับมาเขาก็หลับไปแล้วชีวิตมันอยู่อย่างนี้จริงๆวันหยุดเราก็มีเวลาให้เขาเต็มๆแต่บางวันมันก็ไม่เต็มเหมือนกันเคารพสิทธิและเสรีภาพของน้องมายูก่อนตนจะลงรูปต้องขออนุญาตลูกก่อนทุกครั้งพัฒนาการก็เป็นไปตามวัยแต่เขาจะเป็นเด็กที่ชอบ ไอ จี อยากเป็นโปรแกรมเมอร์อยากจะสร้างเกมเองเขาจะไม่ใช่เด็กที่ใฝ่เล่นดนตรีเล่นกีฬาไม่มีเขาจะไปทางคอมพิวเตอร์วาดรูปห่วงไหมเป็นธรรมดาเป็นพ่อเป็นแม่ต้องห่วงอยู่แล้วสุดท้ายเขาก็ต้องมีสิทธิ์เลือกชีวิตของเขาเองทุกคนมีสิทธิเสรีภาพไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ทุกวันนี้จะลงรูปมายูสักรูปหนึ่งก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะว่ามายูป้าขอลงรูปนี้หน่อยได้ไหมลูกเขาเจ็ดขวบแล้วถ้าเขาไม่ชอบไม่อยากให้ลงเราก็ไม่ลงที่เห็นว่าลงคือขอแล้วเราจะไม่ลงไปเลยให้เขากลับมารู้สึกว่าไม่ชอบมันเหมือนไปละเมิดสิทธิ์เขาเราก็จะไม่ทำท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ